SCP ศูนย์เก้าหก ระดับกักกันยูคลิด มาตรการกักกันพิเศษ SCP ศูนย์เก้าหก ถูกกักขังตลอดเวลาไว้ในห้องกักขัง ลูกบาศก์เหล็กกล้า ขนาด ห้าคูณห้าคูณห้า เมตร มีการตรวจสอบทุกๆอาทิตย์ว่ามีโพรงหรือรอยแตกไหม ไม่มีกล้องหรือวิดีโอใดๆสามารถจับภาพในห้องขัง บุคคลฝ่ายความปลอดภัยจะใช้เซ็นเซอร์หรือความดันติดตั้งไว้กับเลเซอร์เพื่อจับให้แน่ว่า SCP ศูนย์เก้าหก ยังอยู่ในห้องขัง ภาพและวิดีโอหรือบันทึกใดๆของ SCP ศูนย์เก้าหก นั้นเป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาดถ้าไม่มีคำอนุมัติจากด็อกเตอร์ ลักษณะ SCP ศูนย์เก้าหก เป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์สูงประมาณ สองจุดสามแปด เมตร มีวัสดุมวลกล้ามน้อยมาก ซึ่งการวิเคราะห์วิทยาศาสตร์ร่างกายเบื้องต้นคาดว่ามีการขาดอาหารเล็กน้อย ส่วนแขนนั้นมีสัดส่วนที่ผิดจากส่วนอื่นๆของร่างกายได้อย่างชัดเจน มีแขนยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร และผิวหนังแทบไม่มีเกล็ดหรือสีหรือขนให้เห็นได้เลย กรามของ SCP ศูนย์เก้าหก นั้นสามารถอ้าได้กว้างกว่ามนุษย์ธรรมดาถึงสี่เท่า จุดเด่นบนใบหน้าคือ ดวงตาที่ไม่มีสี ยังไม่ทราบว่า SCP ศูนย์เก้าหก นั้นมีตาบอดหรือไม่ มันไม่เคยแสดงอาการของการมีสมองหรือสติปัญญา SCP ศูนย์เก้าหก นั้นจะสงบมากเมื่อเซ็นเซอร์วัดความดันที่ติดไว้ในห้องมีระบุว่าปกติ แล้วมันจะใช้เวลาเดินไปเดินมาแถวผนังตะวันออก เมื่อมีคนเห็นภาพมันหรือเอากล้องมาติดในห้อง มันจะทำการตะโกนแล้วก็ร้องไห้ พูดไม่รู้เรื่อง สองนาทีจากการมองเห็นครั้งแรกของ SCP ศูนย์เก้าหก ก็จะเริ่มวิ่งไปหาผู้ที่เห็นใบหน้าของมันแล้วก็สังหาร ความเร็วของมันนั้นมี สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และข้อมูลของ SCP ศูนย์เก้าหก ก็มีมากกว่านี้แต่ไม่ทำการเปิดเผยจากสถาบัน SCP และข้อมูลมีการรั่วไหลน้อย คาดว่ามีผู้สูญใน SCP เสียชีวิตอย่างมาก ในการเก็บ SCP ศูนย์เก้าหก เข้าห้อง และนี่คือภาพ SCP ศูนย์เก้าหก ใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผม อยากให้ทำ SCP อะไรคอมเมนต์ข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ด้วย โอเค บ๊ายบาย และนี่คือเสียงของ SCP ศูนย์เก้าหก